ถูกตัดมือและเท้า หลังเป็นคออักเสบสเตรปโธรทคุณพ่อลูกสามจากมิชิแกนแสนจะโชคดีที่ยังมีชีวิตรอดมาได้ หลังจากเป็นโรคคออักเสบที่ส่งผลให้เขาสูญเสียมือและเท้า ร่างกายของเควินบรีนตกอยู่ในภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างรุนแรง หลังเชื้อแบคทีเรียในลำคอได้เข้าไปในช่องท้อง ก่อให้เกิดหนองถึง สาม ลิตรขึ้นรอบๆอวัยวะภายในของเขาผลข้างเคียงจากยาที่ช่วยชีวิตคุณพ่อวัย สี่สิบสี่ ปีนี้ไว้ได้ ก็คือเลือดไม่สามารถสูบฉีดไปยังมือและเท้าของเขาได้ ทำให้แพทย์ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องตัดมือและเท้าของเขา โรคคออักเสบสเตรปโธรทเป็นภาวะการติดเชื้อที่เกิดจากแบคทีเรียกรุ๊ป A Streptococcus อาการจะรวมไปถึงอาการเจ็บคอ มีไข้ ต่อมน้ำเหลืองบวม ต่อมทอนซิลอักเสบบวมแดง และมีจุดแดงเล็กๆบนเพดานในช่องปากภาวะคออักเสบสเตรปโธรทจะกระจายผ่านการสัมผัสกับละอองจากการจามหรือไอของผู้ที่ติดเชื้อ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นเมื่อได้สัมผัสกับเชื้อแบคทีเรีย แล้วสัมผัสกับตา ปาก หรือจมูก นอกจากนี้ โรคดังกล่าวยังสามารถติดต่อผ่านทางการดื่มจากแก้วใบเดียวกัน หรือรับประทานอาหารจากจานใบเดียวกันกับผู้ที่มีเชื้อ รวมทั้งจากการสัมผัสแผลที่ผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรียแพทย์เชื่อว่าเควินติดโรคมาจากลูกชายที่มีเชื้อแบคทีเรีย อย่างไรก็ตาม แพทย์เน้นว่ากรณีเช่นนี้พบได้ยากมาก และแนะนำให้ทุกคนที่มีอาการเจ็บคอไปพบแพทย์